ข้อแรกเลยขอให้พี่นัตโตะแนะนำตัวเองนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ ชื่อนัทนัชชาสิทธิคุณานนท์ค่ะ ตอนนี้เป็น คิว เอ อยู่ทีม Software Dev ที่บริษัท Tangerine ค่ะ
ทำไมพี่นัตโตะถึงเลือกเรียนคณะนี้คะ
ต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนแรกอ่ะไม่แทบจะไม่รู้จักเอ่อคณะ ไอ ที เลย แล้วก็ตอนเรียนคอมอ่ะก็เหมือนเข้าไปตากแอร์นั่งเล่นที่ห้องคอม แล้วก็ไม่รู้ว่าเรียนอะไรด้วยซ้ำแบบเรียน เอช ที เอ็ม แอล ตอนนั้นจำไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วทีนี้ช่วงนั้นอ่ะอยากเรียนนิเทศไม่ก็บัญชี เพราะว่าชอบเลขอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้วคุณพ่อก็แนะนำว่าเนี่ยมันมีคณะ ไอ ซี ที เนี่ยมหิดลเปิดรับอยู่นะ เราก็เลยลองมาสอบดู แล้วสอบติดเราก็เลยคิดมองถึงอนาคตว่ามันอ่ะน่าจะมาแรงในตลาดของอนาคต ก็เลยเข้ามาเรียนที่นี่ค่ะ
ปรากฏว่าเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างคณะนี้
<laughs> ก็ตอนแรกนะรุ่นพี่ก็บอกก่อนเลยว่าเข้าง่ายมากเลย แต่ออกแต่ออกยากนะ
จริงค่ะจริง
<laughs> อืมเข้ามาเรียนก็ happy ดีค่ะ เข้ามาก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย แล้วก็รวมไปถึงการเรียนการสอนด้วย
เห็นเมื่อกี้พี่นัตโตะพูดถึงกิจกรรมพี่นัตโตะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะในคณะนี้
เข้ามาเลยเนี่ยกิจกรรมแรกที่ทำอ่ะก็คือเอ่อศาลายาทัวร์เนาะซึ่งเป็นกิจกรรมรับน้องรับน้องของคณะเรา แล้วก็มีกิจกรรมรักน้อง แล้วก็มีการประกวดดาวเดือนค่ะ
ได้ข่าวว่าพี่นัตโตะได้เป็นดาวคณะนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อยากให้พี่นัตโตะเล่าประสบการณ์การเป็นดาวของคณะนี้ว่าทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างเหรอ ก็เป็นเหมือนเป็นตัวแทนของคณะนะคะ ไปทำกิจกรรมต่างๆให้กับมหาลัย ถ้าเขามีการเรียกตัวให้ไปเป็นตัวแทนถือพานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่นัตโตะคิดว่าคณะ ไอ ซี ที เนี่ยเรียนหนักไหม
คิดว่ามันค่อยๆเพิ่มขึ้นเนาะในแต่ละปีอะในปีแรกเข้ามาเราก็ยังไม่รู้อะไรเท่าไหร่ แล้วก็มันค่อยๆเหมือนปลูกฝังเราอะเข้าไปให้มันหนักขึ้นแล้วก็พอทำงานอะมันก็จะหนักเหมือนกว่าเดิมค่ะ <laughs> จริงๆ
ช่วงปีไหนครับที่พี่นัตโตะคิดว่าหนักที่สุดครับผม
ปีไหนอะ <laughs> คิดไม่ออก
ปีเลยหรือว่าทุกปี
หนัก
อะ
เลยปีเลย
ทุกปีหนักทุกปีแบบ
แบบ พอปีสี่มันเริ่มเบาลง เพราะว่าด้วยด้วยไม่รู้นะด้วยความที่ช่วงนั้นอ่ะ มันเราเลือก track ที่เราแบบโอเคอ่ะอืมแล้วเราก็มีความสุขเราก็ joy เราไม่รู้สึกว่ามันหนักมาก เพราะเรา happy กับการที่เราเรียน track นั้น อืม มันก็เลยเหมือนช่วย บอกไปได้เยอะแล้วก็ถ้ามัน happy ใช่ไหม มันก็คิดว่า มันหนักมันก็โอเคมันก็ joy
ถ้าให้เลือกสักหนึ่งวิชาที่พี่นัตโตะว่าหินที่สุดเลยในขณะนี้พี่นัตโตะคิดว่าวิชาอะไรครับ
หินที่สุดอะไม่อยากตอบคำถามนี้เลยอะเพราะเราไม่ค่อยตั้งใจเรียน <laughs> แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเราเรียนอะไรไปวะ <laughs> เราเรารู้สึกว่าเราได้เรียนของคณะนี้จริงๆอะคือ ตอนช่วงปีปีสามเทอมสองอะที่มันเป็นแบบวิชา track อะเออเรารู้สึกว่าเออเราเพิ่งจะเข้าใจมันจริงๆอะอืม เราก็เลยตอบคำถามไอ้หินที่สุดอะไม่ได้เลยมันก็หินทุกตัวที่เป็นโค้ดอะเราไม่ชอบ
พูดถึงโค้ดพูดถึงโค้ดถ้าสมมติว่าไม่เก่งโค้ดเนี่ยพี่นัตโตะว่าไปรอดไหม
เราว่าเรารอดมาได้อะเพราะว่าเพื่อนเรา คอย support อืมแล้วเราก็พยายามความพยายามของเราด้วยส่วนหนึ่ง ที่แบบเรา เราก็มีความคิดเล็กๆนิดๆเนี่ยมาช่วงเข้ามาแรกๆอะว่า เอ้ยมันไม่ใช่เราหรือเปล่าเราไม่เคยเรียนโค้ดมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่สุดท้ายเราก็จบมาได้ งงๆแล้วก็ happy ดีค่ะตอนนี้ทำงานแล้วที่
ทำไมพี่นัตโตะถึงเลือกเรียน track เอส อี คะ
พี่ตัดสินใจเลือก track เนี้ยเพราะว่าความชอบล้วนๆเลยคือเหมือนหลักสูตรของคณะจะให้เราเรียนหลักทุกอย่างพื้นฐานของทุก track อะมาก่อน มาทุกตัวเนาะตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสามเทอมหนึ่ง แล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ enjoy กับการที่ เรียนวิชา Introduction Software อืมรู้สึกว่ามันเป็นตัวพี่ที่สุดแล้วก็ชอบการ analyze ชอบการวิเคราะห์ แล้วก็รวมถึงเนื้อหาที่อาจารย์เขาได้พูดก่อนที่เราจะเลือก เราก็ตัดสินใจวินาทีสุดท้ายตอนแรกอะเราลังเลระหว่าง Database กับ Software Engineering เพราะว่าตอนแรก Database อะคือรุ่นพี่อะเลือกกันเยอะมากปีที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่า มันอะเป็นที่ต้องการของตลาด หลังจากเราก็มองถึงในตอนที่เราจบเลือก track นี้ไปแล้วเราจะไปทำงานเอาเอาความรู้พวกนี้ไปใช้ต่อในการทำงานด้วย แต่หลักๆที่ที่เลือกเนี่ยก็คือเพราะว่าชอบเลย
เลือกพอชอบเลย
ใช่เพราะเราคิดว่า มัน จะต้องมันจะ happy อ่ะ ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันทรมานอะไร
อย่างนี้ก่อนเข้า track พี่นัตโตะมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ ปรึกษาเพื่อน หรือว่า
อืม
ปรึกษาอาจารย์อ่านหนังสือเพิ่มเติมก่อนเข้า track
ไม่มีอ่านหนังสือเพิ่มเติมเลยนะก็ <laughs> ก็ ปรึกษารุ่นพี่แล้วก็มีการพูดคุยกับอาจารย์ว่ามันเรียน track นี้เป็นยังไงแล้วก็แต่หลักๆอ่ะก็คือตัดสินใจด้วยตัวเองล้วนๆและเป็นการตัดสินใจตัดสินใจของเราด้วยล้วนๆเลย
แล้วการที่จะเข้า track Software Engineer ครับต้องมีทักษะความรู้ด้านไหนบ้างครับ
อืมทักษะความรู้ อันดับแรกก็น่าจะเป็น ความรู้เกี่ยวกับการ analyze อ่า design software อ่ะ เช่นเป็นการเขียน use case การทำ test scenario การดีไซน์ออกมาก่อนที่ จะ build ระบบออกมาได้ แล้วก็รวมไปถึง น้องๆ คนไหนที่ชอบเลขก็จะมีเอ่อมีการคำนวณอยู่ในวิชา Software Metric ด้วยค่ะ แล้วก็ทักษะอีกอย่างหนึ่งก็คือ coding ไม่ใช่ว่า Software Engineering เนี่ยมันจะไม่มีโค้ดเลย มันจะมี coding ใน part ของวิชา Software Quality Assurance ซึ่งเป็นการเขียนสคริปต์ของ Automate Testing อะค่ะ
แล้วหลังจากที่ได้เข้ามา track นี้นะครับ เป็นไปตามที่ตัวเองคิดหรือเปล่า เป็นตามที่หวังไหมในใช่ ใน track เอ ส อี ครับ
เป็นไปตามที่คิดเลยมัน แต่ตอนแรกที่คิดที่เข้ามาคิดว่าไม่มีโค้ดเลยนะอ่าเพราะเออคิดว่าไม่มีโค้ดก็เลยแบบเฮ้ยมันก็น่าสนใจ แต่ว่าพอมาแล้วมันมีนิดนิดหน่อยก็ก็ก็โอเคค่ะ แล้วก็อาจารย์ที่ track อ่ะน่ารักมาก
แอบเห็นว่า track เอส อี เนี่ยเขาจะมีเวิร์กช็อป ที่ทำตอนเรียนพี่โตได้ทำไหมคะแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่
ไม่ได้เรียนแค่หนังสืออย่างเดียวถูกไหม
ใช่ใช่ enjoy มากแบบว่ามีพี่จาก เอส ซี บี อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาพูดบรรยายให้คำให้ความรู้เกี่ยวกับอ่า process การทำงานจริงๆ ได้ลองทำจริงๆอ่าการทำงานแบบ Scrum Agile อะไรประมาณ
ตอนนี้พี่นัตโตะทำงานแล้ว ชีวิตประจำวันในการทำงานพี่นัตโตะทำอะไรบ้างคะแต่งอะไรคะ
ตอนนี้พี่ทำเป็น คิว เอ หรือ Tester ค่ะ อยู่ทีม Software Dev บริษัท Tangerine ค่ะ
แบบนี้หน้าที่ของ คิว เอ เนี่ยแต่ละวันต้องทำอะไรบ้าง
ในแต่ละวันอะ ในวันวันหนึ่งใช่ไหมแล้วช่วงเช้าของการทำงานแล้วก็จะมีการ stand up meeting ก็คือการเอ่อ meeting สั้นๆ คุยกันในทีมเนาะ ว่า เมื่อวานเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง แล้วมี issue อะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วเราจะแก้ปัญหา โดยอันหา solution อะไรมาแก้ปัญหาเมื่อวานของปัญหาของเมื่อวานได้บ้าง แล้ววันนี้เราจะทำอะไร โดยการคุยกันทั้งทีมเนาะ อ่ะพูด ในแต่ละคนในทีมก็จะพูดกันสั้นๆว่า ของ issue ของตัวเองเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
พี่นัตโตะได้ใช้ความรู้อะไรบ้างจากแผนที่เรียนในการทำงานคะ
ก็มีการ วิชา software design เนาะมีการดีไซน์ระบบเราเอาพวก test case เราต้องทำใช้ test case test scenario เนี่ยในการ เขียน test ต้องบอกก่อนว่าพี่อะทำ <coughs> test แบบ manual test อืมก็คือการเหมือนคลิกที่จอแล้วก็ เอา list ของ test case ที่วิเคราะห์มาว่าจะมีเคสอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยมา test แล้วก็ แต่ว่าการทำ manual test มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเนาะแบบว่าเหมือนคลิกคลิกคลิกไปก็ก็แค่แค่นั้นแต่จริงๆแล้วมันมันมีอะไรมากกว่านั้นค่ะมันต้องใช้การ วิเคราะห์ ออกมาคิดว่ามันมีเคสอะไรที่จะ pass test to มันจะมี test to pass กับ test to fail ค่ะเราไม่ได้ test แค่ pass แต่ว่าเรา test ให้มัน fail ด้วยประมาณนั้น
เนื่องจากว่าพี่นัตโตะค่ะจบในยุคที่ มีโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นมาเลยอยากรู้ว่ามันส่งผลอะไรกับการหางานบ้างไหม
เราคิดว่าไม่ส่งผลกับการหางานในวงการ ไอ ที เท่าไหร่ มันไม่ค่อยกระทบกับ การงาน ไอ ที เนาะ ช่วงที่เราหาเนี่ยเราก็เดินตาม job fair ของคณะ ตอนนั้นมันก็ยังไม่มีโควิดใช่ไหม เราก็ยื่นไปตั้งแต่ช่วงนั้น แล้ว ทีนี้ช็อตของการสัมภาษณ์ก็จะเป็นสัมภาษณ์ออนไลน์ค่ะ กับทางบริษัท เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ช่วงนั้น
สุดท้ายนี้อยากให้พี่นัตโตะฝากถึงน้องๆที่กำลังจะเข้ามาเรียนในคณะนี้หรือมีความสนใจ ที่จะเข้ามาเรียนในคณะนี้หน่อย
สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจในด้านเทคโนโลยี แล้วก็มีความชื่นชอบในการเขียนโค้ด มีความสนใจในการเขียนโค้ดเนาะ ก็อยากฝากคณะเทคโนโลยีหรือสารสนเทศและการศึกษาหรือ ไอ ซี ที เนี่ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากรู้เพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับคณะของเราสามารถติดตามได้ที่ช่องทางด้านบนนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ